ทำไมมันก็พูดไปวะ
ยายคุณผู้ถ่ายแล้วไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
นี่ก็ตอนนี้ เสาไม้ออกจากหลุมนะคะเฮ้ย
ใช่ค่ะ น้องทูนหัว
มันก็พลาดไปเหรอ
อะไร
เสาออกให้ มาเอาเสาออกให้
สาวออกให้
จ้ะเฮ้ย เฮ้ย
นะคะ อีบิ๊ก <laughs> สวัสดีครับผม
ลุง
อะไร
ออกยาก
ทูนหัว
เอ้า เอ้า เอาตุนหัวช่วยเอ้าเอ้าเอ้า
ทูนหัวช่วย
เอ้าช่วยเอ้าเอ้าช่วยฟันบิ๊กเอ้า เอ้าช่วยเลย เออช่วยเลยเออ
นี่ค่ะ
ช่วยกวนหรือจะช่วยยก
<laughs>
ฮะ มันจะช่วยกวนเหรอ
ช่วยกวน
เฮ้ย
ช่วยกวนแน่เลย นี่นะคะ
เออ
นี่บิ๊กจะเอาเสาออกเหรอ
ไอ้ดิมจูเรา เอาเสาออก ไลฟ์สดมีคนดูไหม
ไม่ได้ไลฟ์สดหนูถ่ายคลิป
อ๋อไลฟ์สด
ใช่
เราเออคันมาเป็นเพียง เฮ้ย
ตัวหนู
แม่ ไปเลย หนูก็พูดด้วยวะ
นะคะ
ลึกมากเลยค่ะ เอาออกยากมากเลย
เพราะว่าดินตมสองชั้น
เออ ดินกี่ชั้นนี่
สามสอง
เออเลี้ยงดินทรายด้วย
สองสามพัน นะคะ
เฮ้ย
โอ้ย
เตี้ยเอายามาสิเตี้ย วิดี
ทุนหัวกินหญ้าได้เลยเหรอ
เอายาอ่อนมา
เออ
เงินหญ้าอ่อนไหม
เร็วเร็วเร็ว
นะคะ
เอายาอ่อนมาให้น้องกินเร็วเร็ว
เฮ้ยทุนหัว
เฮ้ย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เออเออเออมา
สวัสดีครับผม
แล้วแล้ว
เราก็ดึงลาเออ
เนาะ
ม่วงละ
เดี๋ยวตรงอันนี้อันนี้ ว่ายาอ่อนนะฮะฮะตัวนู้นฮะนี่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  ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่หญ้าอ่อนนะคะ
นี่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 ยาอยู่นี่ เร็ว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 
แล้วไปหายายสิมาหาฉันทำไม
ไป
มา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  ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยถูกหัว กินเลย
เย้ เย้
ทำเหมือนแม่ <laughs> จะกินไหมเนี่ย นี่คะ
กินหญ้ากินหญ้าหญ้าได้เลย
กินหญ้าเลยเห็นไหมแม่ยังกินหมดแล้ว
กินหญ้าเลยกินหญ้าเลยจะกวนเขา
เวนเขาทำไมเนี่ยฮะ กินหญ้าเลยแม่เดี๋ยวแม่แย่งกินหมด <laughs> นี่ค่ะคือหัวโอ้ยบางไม้บาง น้องแหวนทองน้องทูนหัว
ไปปิดมันเองเนี่ยบ้าบูหรือ ต้องสัตว์ดูเออ
ดูดูแม่พังซากุระแย่งกินหมดแล้ว
สัตว์ต้องกินดู
นะ
ช่วยเออเออ
ช่วยถมกันนี่
เออเออช่วย
ช่วยชม
เฮ้ย
เออ
ช่วยถมอะไรนี่โอ้
ไม่ได้แล้ว
คนหนึ่งขุดคนหนึ่งถม ไปเลยนี่
เยอะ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 บ้าบูเนอะ ธรรมศาสตร์ไอ้โด
เฮ้ย
เลย
เยอะละเยอะเยอะ
เฮ้ย
ถอยเลย
บอกแล้วว่าไม่ได้ ตูนหัวมาแย่ง
คุณหัวมาถมเลย
ตูนหัว เยอะเยอะพวกกี่
เอ๊ะเอ๊ะ ไปไปไป
ไปเลย
มามามา
ไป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  ไปไป
ไปทางโน้นเอาล้อรถมาให้มันเล่นหน่อย
รอรถไหน
ล้อรถ
ดีดีรอรถ
ยัง สัตว์โดดบบืนเนื้อความเสี่ยง
ตูนหัวดื้อมากๆซน นะคะ
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว
นี่ ขุดขุดถมถม
เยอะ
นี่ ออกยากมาก นะพยายามเอาออก
ยากออกยาก
ใช่ ออกยากมากมันลึกมากเลยนะคะ <laughs> ทุนหัวก็ซนอยู่
ตรงนี้ก็มา
ได้ไหม
ทุนหัวก็ซนอยู่เนี่ย ซนมากๆเลย
ใช่ไม่ลึกเลย ฮะ
<laughs> ดูจะเข้าไปหาควานมิกไม่ได้ ขุดขุดขุด
อ่า อ่า
ขุดเลยขุดขุดขุด ออกค่ะ
ของอะไรให้เล่นมั้ง
ไม่มี บุญจีเล่นไม่ได้นะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> เล่นเล่นกับยายแล้ว มา เล่นกับแม่ควาน
นี่ญาตินะ เอาอ้อยมาหน่อยเร็ว เตี้ยอ้อยมาหน่อยเตี้ย นี่
ดีดี
ตัวหนาทีเดียวนะ
เอาอ้อยมาหน่อย อ้อย อันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้
เอาออกยากมากเลย
อยากมากหลายชั้นนะคะดินหลายชั้น ออกได้แล้ว ใช่ไหมอีบิ๊กออกได้แล้วนะคะ
ไปข้างนอกเลย
นี่ ออกได้แล้ว ก็จะเอาออก
ด้วย
ก็จะเอาออกได้อุ้ยลึกมากเลยนะเนี่ย เท่านี้เลย
ลึกมากเลยนี่
เท่านี้เลยค่ะ
ใช่ ไม่ลึกเด้อคันนี้ เดี๋ยวตูนหัว ตกแน่นอน
ลงไว้
ผมไว้เลย ดูถูกก็ให้เราง่วงเอาอีกรอบ ไปโดน
ผมดินเลยนะคะ
ไป ออกไปเลย ส้นส้น
ซุน
ไป
ซุนมากเลยนะคะนี่ เจอ
เจอตัวเลย ที่นั่น
ว่าทูแม่เครียดเว้ย
ดีดีดี
อืม
ไปละ
ออกออก เข้าหลุม
โอ้ย
ซนดื้อ
ต้นมากๆเลย
เอาฮะ
มาสัตว์ นี่ก็ พรุ่งนี้ค่อยแก้ไข
ออก ถม
ต้องมัดโซ่ไว้เลย นี่มุดไม่ได้
ถมดินถมดิน
เนี่ยครับผม
มุดไม่ได้
หาความยากใส่ตัว
ใช่
เอา ก็มันขุดง่ายที่ไหนเนาะเอ้ย
ที่ไม่คุด
ลูก
หนึ่งเสาก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเนี่ย
ที่ไม่ขุดก็อย่างนี้แหละ เฮ้ย ไอ้ดึงไปปลงมั้ง
เอาออกเลย เอาออกให้หมดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแก้ไขใหม่มันขุดยากมันไม่ใช่ง่ายๆเด้อค่ะเด้อ
เด้อเด้อ นะคะ ถมถม เดี๋ยวทุนหัวไปเล่น
ต้องเอาโซ่มัดไว้ ไอ้ดึงไปปลงเพื่ออันแค่แล้ว เฮ้ย เย
ถอยเล้ย ซนมากๆนะคะ ดื้อ นี่
บะปิโอ
ดื้อ
แม่ มันก็ลากไปเลย
ดื้อมาก ดื้อซน
นางเอาเอานั่นมาสิ
อะไร
มันจะเล่นเป็นหลุมมุดเลย
จะไม่เป็น อ้าอดเล่นฮ่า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  อดเล่นแล้ว ถมมาแล้ว เล่นไม้ไม่ได้นะจ๊ะ
อืม ทางโน้น เออ
เบียดยายแล้ว
ไปเล่นไป
เล่นเลย
เล่นเลย
ออกไม่ได้แล้ว
เล่นคนเดียวเลย
ให้คนเดียวเลย ฮ่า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 
เออต้นมันแก้กล้วย
ขึ้นมาไม่ได้หรอกมันหนัก
กี่นาทีแล้วทำกี่นาทีตอนนั้นจะจบคลิปอีก
มันหนัก สิบนาที โอ้สิบเอ็ดนาทีแล้ว ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็
เออคลิปเพียงตอนนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับผม